คุณเคยคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบที่จุดซ่อนเร้นหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นเชื้อราในช่องคลอดก็ได้ทุกคน เชื้อราในช่องคลอดเนี่ยนะคะ เขาก็เกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่า Candida albicans ทำให้เกิดอาการคันนะคะ แล้วก็มีตกขาวมากผิดปกติที่บริเวณช่องคลอดของเรา ปัจจัยเสี่ยงนะคะที่ทำให้เกิดเชื้อราในช่องคลอดมีหลายอย่าง ข้อแรกเลยคือการตั้งครรภ์ เวลาตั้งครรภ์นะคะ จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะเพิ่มสูงขึ้นทำให้ปริมาณสารไกลโคเจนนะคะ ซึ่งจะถูกย่อยเนี่ยเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ ในช่องคลอดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เป็นสาเหตุนะคะ ให้เชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตบริเวณนั้นได้ดีค่ะ ข้อต่อไปคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะ ก็ทำให้เกิดเชื้อราในช่องคลอดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ สาม การใช้ยาปฏิชีวนะนานๆนะคะ ก็จะไปทำลายเชื้อต่างๆนะคะ ที่มันรักษาสมดุลบริเวณช่องคลอดของเรานะคะทำให้เชื้อรานี่มีปริมาณมากขึ้นค่ะ ข้อ สี่ การรับประทานยาสเตียรอยด์นะคะ ก็ทำให้เกิดเชื้อราในช่องคลอดได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปลดภูมิต้านทานป้องกันโรคอะค่ะ ข้อ ห้า